ไทยจัดให้สร้างถนนขึ้นภูมะเขือ ปิดตายเส้นทางเขมรบุก สถานการณ์ชายแดนเรากลับมามีประเด็นที่น่าจับตามองอีกแล้วครับทุกคน ล่าสุดมีข่าวว่าประเทศไทยเราได้สร้างถนนขึ้นไปบนภูมะเขือ ซึ่งการกระทำนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการคมนาคมนะครับ แต่มันเป็นการใช้ยุทธศาสตร์ที่เฉียบขาด จนทำให้เขมรถึงกับช็อก เพราะมันการปิดตายเส้นทางรุกรานทางหน้าผาไปโดยปริยายเลย
ฟังแล้วก็ทึ่งนะคะ มันเป็นการป้องกันที่ฉลาดมากๆเลยค่ะ แทนที่จะไปใช้กำลังปะทะกันตรงๆ ก็ใช้การพัฒนาพื้นที่เพื่อปิดช่องโหว่ซะเลย
ใช่ครับ การสร้างถนนในจุดนี้มันมีนัยยะสำคัญมาก เพราะเดิมทีบริเวณหน้าผาภูมะเขือ เป็นจุดที่ทหารเขมรใช้เป็นเส้นทางในการรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ของเรา การที่ไทยสร้างถนนขึ้นไปตรงนั้น มันก็เหมือนการสร้างแนวป้องกันที่ถาวรและแข็งแรงขึ้นมาทันที
แล้วการสร้างถนนนี่มันทำให้การบุกทางหน้าผาทำไม่ได้เลยเหรอคะ
คือต้องเข้าใจว่าการสร้างถนนมันทำให้พื้นที่นั้นกลายเป็นพื้นที่เปิดครับ เมื่อก่อนเป็นหน้าผาที่เข้าถึงได้ยาก แต่พอมีถนนแล้ว การเคลื่อนกำลังพล รถยนต์ หรือแม้แต่ยุทโธปกรณ์ต่างๆ ก็สามารถทำได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญคือมันทำให้เราสามารถตรวจการและเฝ้าระวังพื้นที่ได้ตลอดเวลา ทำให้โอกาสที่เขมรจะใช้เส้นทางนี้ในการรุกรานแทบจะเป็นศูนย์
แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้เกมที่เหนือชั้นกว่าการใช้กำลังแบบเดิมๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นการใช้ยุทธศาสตร์การพัฒนาควบคู่ไปกับรักษาความมั่นคง เป็นการป้องกันที่ชาญฉลาดและมีประสิทธิภาพในระยะยาว เพราะการที่เรามีถนนในพื้นที่นั้น ก็ยังช่วยในเรื่องของการส่งกำลังบำรุงให้กับทหารที่ประจำการอยู่บนนั้นได้ง่ายขึ้นด้วย
แล้วทางเขมรเขาว่ายังไงบ้างคะ หลังจากที่รู้ข่าวนี้
จากแหล่งข่าวก็บอกว่าทางเขมรถึงกับช็อกครับ เพราะพวกเขาคงไม่คิดว่าเราจะใช้ยุทธวิธีแบบนี้ในการรับมือ มันการปิดกำลังและปิดช่องทางการรุกรานของพวกเขาไปโดยปริยาย โดยไม่ต้องเสียกำลังพลในการปะทะเลย